เดี๋ยวเสกให้นะไม่ต้องทำโยเย
นอกจากจะมีรุ่นทำน้ำอุ่นแล้ว ก็ยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็เป็นรุ่นประหยัดน้ำนะคะหนึ่งรุ่นนะคะ
โอ้ยไหวไหมคะคุณไต นี่แม่หนูพิซซ่าจ๋า นอกจากรุ่นประหยัดน้ำเนี่ย มีรุ่นที่กันคนแถวนี้น้ำลายหกเรี่ยราดไหมจ๊ะ
รุ่นนั้นไม่มีหรอกค่ะ แต่ว่าพิซซ่ามีบริการเช็ด
โอ้ครับครับครับ
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นอ่ะ เอากลับไป
น้องพิซซ่าจ๊ะ คืออยากจะแนะนำให้รู้จักคุณจีน เจ้าของบริษัทค่ะ
อ๋อค่ะ พิซซ่าพอดีว่านำก๊อกน้ำเป็นจากอิตาลีนะคะมานำเสนอนะคะ
ฉันรู้ละ ฝากแค่นามบัตรไว้นะ แล้วก็กลับไม่ได้แล้ว ไม่ มีประชุมต่อ ส่งแขก
เก็บหมดเลยเหรอคะ อ๋อ โอเคค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะ งั้นพิซซ่าฝากแคตตาล็อกไว้ละกันนะคะ ก็ถ้าเกิดคุณใจสนใจก็โทรหาพิซซ่าได้นะคะ
เชิญค่ะ
นี่เลยค่ะกระเป๋าค่ะ
เดินทางดีๆนะคะ
คุณจีนมีประชุมเหรอครับ
ประชุมอะไร ไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวเมื่อกี้คุณพูดเหรอครับ
หรอ
ครับ
เนี่ยเหรอก๊อกน้ำจากอิตาลี
ติ้งตองติ้งตอง สวัสดีครับ มีพิซซ่ามาส่งครับ
ไม่กิน
แล้วแต่
พิซซ่าไม่กิน แต่สลัดเอาค่ะรอด้วย
เอาสับปะรดให้ฉันด้วยยายเล็ก
เผื่อด้วยนะเจ๊จิมเล็ก โอ้ย ตั้ง46,000คุณจีนไม่เอา แต่พี่ยูนเอาเนาะ ไปขายต่อยังได้เลย ทำไมดีอะ
คุณจีนทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ทำอะไร ฉันไม่ได้ทำ
คุณจีนเอาของคุณพิซซ่าเนี่ยไปโยนทิ้งขยะ
นี่เจอกันแค่แป๊บเดียวเนี่ยปกป้องกันเลยเหรอ
มันไปกันใหญ่แล้วคุณจีนมันไม่ใช่เรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวอะครับ
อ๋อ ก็มันรกออฟฟิศของไม่ได้ใช้จะเก็บไว้ทำไมฮะ
แล้วทำไมจะไม่ใช้ล่ะครับคุณจีนเรามีโปรเจกต์ใหม่ผมต้องใช้มัน
ฉันไม่ใช้ของยายคนนี้
คุณจีนครับ นี่คุณจีนกำลังใช้อารมณ์อยู่นะเนี่ย
นี่ฉันไม่ได้ใช้อารมณ์
คุณหึงผมและความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยมาทำให้งานมันเสียนะครับ
นายต่างหากที่เอาความชอบส่วนตัวมาทำให้งานมันเสีย
คุณจีนมันจะไปกันใหญ่แล้วผมไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้นเลยอะ
นายคิด
ผมไม่ได้คิด
ฉันไม่ใช้ก๊อกน้ำของยายบ้าเนี่ย ไปเอาอื่นมาเข้าใจไหมนี่คือคำสั่ง
โอ้โหปีนอะไรขนาดเนี้ย
ไปสิ
รู้แล้วครับ ถอยไปครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย รีบร้อนไปขนาดนี้สงสัยจะรีบไปกินพิซซ่าชัวร์
ทำอะไรกันเนี่ย
ไปแล้วค่ะไปเลยค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
ค่ะ
จานที่ให้ล้างนะเสร็จหรือยัง
เกือบเสร็จแล้วจ้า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 
เสร็จแล้วนี่มาช่วยกันตรงนี้หน่อย
ได้ 1 2 3ออกแรงเลยพี่1 2 3
อะไรหลุด เฮ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ยตายแล้วลูกค้าจะมาแล้วด้วยรีบใส่ขึ้นเดี๋ยวนี้ใส่ขึ้นเลยใส่
ใส่ไม่ได้มันติดอยู่
โอ้ย จะมาช่วยเดี๋ยวออกมาดึงออกมา เห็นไหมไม่เห็นยากเลย
สมน้ำหน้า เห็นไหมของฉันน่ะหลุดแล้ว โอ้ยยังติดอยู่เลยอ่ะ โอ้ยแย่แล้ว แป้งกุญแจ
อุ้ยเจ๊ เดี๋ยวก่อนกลับบ้านน่ะเดี๋ยวเราไปส่องหนุ่มชั้น30กันนะ
โอ๊ยไม่เอาแล้วนี่ถ้าแกอยากไปนะแกไปเองเลยรู้ไหมเมื่อเช้าที่ฉันแหกลิฟต์เนี่ยดูกล้ามขึ้นเป็นมัดๆอย่างกับน้องแต้วแล้วตอนเนี้ย ไม่เอาไปเองเลยไป
ไปเพื่อนหน่อยดิ
ไม่เอา
เยเล็ก นายตายไปไหนเนี่ย
คุณไตรกลับไปแล้วค่ะ
กลับได้ยังไงยังไม่เลิกงานเลย
อ๋อแต่ก่อนออกไปเห็นคุณไตโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้อะค่ะ
หรือว่าจะเป็นยายพิษณีตัวแสบนั่นนะคะ
อุ้ยเดี๋ยวนะ แคตตาล็อกกับก๊อกน้ำตัวอย่างก็ไม่อยู่แล้วว่าเจ๊
อ๋อใช่ คุณจินคะเมื่อเช้านี่มีแลกนามบัตรกันแล้วก็ จับมือกันด้วยอะ
หรือว่าเขาจะแอบไปทดลองสินค้ากันนะเจ๊
โอ้ยป่านนี้คงทดลองก๊อกน้ำอุ่นรุ่นใหม่ไหลสุซ่าสุซ่าไปแล้วล่ะค่ะ
พี่โยน เดี๋ยวก็ให้กลับบ้านไปนอนเศร้าๆเลยนี่
เป็นไงคะยังซูซ่าซูซ่าอยู่ไหมพี่โยนฮะ
คุณจีนขาถ้าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวเล็กขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ไป
ไปแล้วไปแล้วนะคะ
เร็ว
ไปแล้วจ้า
เอาก๊อกน้ำไปจนได้นะในไต
อยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จัดการให้ค่ะ
นี่ดูมันเล่นดิดูมันเล่น
ดู MV เกาหลีมั่งอะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ช้อปปิ้งกันเพลินเลยนะ
แล้ว
เอ้า ไอ้โจ๊กอะ
เพลินอยู่คนเดียวดิ ส่วนฉันน่ะเพลียเพลียมากด้วย นี่พี่เบน รู้อะไรไหมไอโซฟาที่มันมีไว้ที่ร้านขายรองเท้านะเขาไม่ได้มีเอาไว้ให้คนนั่งรองรองเท้าหรอกนะ
อ้าวแล้วเขามีไว้ทำอะไรอ่ะ
เขามีเอาไว้ให้ผู้ชายเนี่ยรอผู้หญิงเลือกรองเท้า นี่เลือกอยู่นั่นน่ะคู่นั้นคู่นี้ แล้วมาถามเราว่าคู่นี้ดีไหมคู่นี้ดีไหมพอเราตอบไปเป็นไงไม่เอาสักคู่
ก็แต่ละคู่มันไม่เหมือนกันฉันก็ต้องเลือกคู่ที่ดีที่สุดสิ
รองเท้าคู่เดียวเลยนะเดินไป8 ล้าน อะไรกันนักหนาเนี่ยวิง
ทำแม่สีมันไม่เหมือนกันไม่เห็นเหรอ
ไม่เหมือนกันไงสีเขียวมันคือสีเขียวจะเขียวอ่อนเขียวแก่มันก็เขียวเหมือนกันน่ะ
บางทีมันก็ไม่เหมือนกันนะมันมีเขียวอ่อนเขียวแก่เขียวขี้ม้าเขียวไข่กาเขียวเธอคอยแล้วมันมีเขียวอีกเขียวนึงเขียวอะไร
เห็นไหมฉันบอกแล้วนายมันตาถั่วดูไม่รู้เรื่องหรอก
เออไม่อยากเถียงแล้ว ต่อไปนี้นะถ้าเธอจะไปช้อปปิ้งนะก็ไปกันเองเลย2 คนฉันไม่ไปด้วยแล้ว
นี่โจ๊กพี่ว่านะเราเนี่ยจะไปซ้อมบอลกันได้หรือยังฮะ
เออ ไปซ้อมบอลกันเหรอไปเดี๋ยวไม่ทันไป
เดี๋ยวนี่จะไปกันเลยใช่ป่ะงั้นเดี๋ยวฉันเอารองเท้าไปบ้านนายก่อนนะเดี๋ยวขากลับจะได้มาเอาที่นี่เลยโอเค
แน่ใจเหรอว่าจะไปด้วย
ทำไมอ่ะก็เราตกลงกันแล้วไงนายไปช้อปปิ้งกับฉันฉันก็จะไปสนามบอลกับนายไงเนอะ
ก็ได้ งั้น เดี๋ยวเธอชวนแอปเป็นเพื่อนแล้วกันนะ
เอ้ยแอปไม่ว่างหรอกแอปต้อง รอเอกมารับใช่ไหมใช่ไหมเนาะ
อ๋อ
เออไม่ว่างอ่ะ เดี๋ยวพี่เอกมารับแล้ว
เห็นไหมบอกแล้ว
ไปด้วยกันดิ
ไปแล้ว
อ้าวนี่ยังไงเนี่ยฮะจะไปได้ยังพี่เนี่ยซ้อมจนเครื่องจะฮีทอยู่แล้วนะเนี่ยฮะซุปเปอร์ซับคนนี้
ร้อนเหรอร้อนเหรอไปแอปเข้าบ้านด้วยไปเตะกับทีมไอ้แจ็คเชิญยิ้มอ่ะไป
โอ้ยเขาเก่งด้วยเฮ้ย
เก่งปะ
แอปขอบคุณมากนะ ไปไป ก็แค่เดือนแรกๆนั่นแหละ ทำเป็นหวาน หนังใส่
แล้วที่ฉันน่ะไปรอเธอเดินช้อปปิ้งตั้งนานน่ะต่อไปนี้นะอยากไปช้อปปิ้งไปกับยายแอปสองคนเลยฉันไม่ไปด้วย
เออดีถ้านายไปสนามบอลฉันก็ไม่ไปด้วยเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่ต้องไป
โอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง